ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเปิดของฟรีดีกว่านะครับผม สองครั้ง สิบสอง ไอ ดี เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว สอง ไอ ดี สิบสอง ครั้ง แหม สองครั้ง สิบสอง ไอ ดี เปิดยังไงวะ โอเค นะครับผม ก็ของฟรีเนี่ย มันก็มาเรื่อยๆนะช่วงนี้นะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ไอ ดี ละหกครั้งนะ สอง ไอ ดี ก็สองครั้ง จัดไป เอาไหนก่อน เอาบาซ่าก่อนเลยมา นะ ซึ่งมีลุ้นน้อยสุด แต่ถ้าได้ก็คือโคตรคุ้ม พยายามกดข้ามอย่างเดียว ไม่ได้ครับผม ขาจั่ว ขาจั่วอย่างงี้ไม่ได้ครับผม แล้วก็หมดแล้วด้วยนะ ไม่มีเขาไม่มีแบบแก้ตัวแล้ว นะ มาอันนี้ดีกว่า นะ เอฟ ซี Bayern Munich นะ ชุดนี้เออโกเรสกาก็น่าสน นะ โกเรสกาก็น่าสน นาบรีก็น่าโดนนะ สามครั้งไปครับผม นะ สำหรับแพ็คแชมป์นะ แพ็คฉลองแชมป์ของบาเยิร์นมิวนิกนะ ดีนี้จะได้อะไรบ้างนะฮะ เจียมๆหรือเปล่า นาบรีโกเรสกาเงี้ยโอเค นะ โอเค โอเค มันจะมีสี่ดาวด้วยมั้งอันหนึ่งนะ เบอร์สิบเอ็ดเหรอ โกมองว่ะ แหม <laughs> คิงส์ลีย์โกมอง แต่ต้องดูว่าเวอร์ชันนี้จี๊ดหรือเปล่า นะ จี๊ดหรือเปล่านะครับผม โอเค ก็ไม่แย่นะของฟรี feature นะฮะ มันดีกว่า standard อยู่แล้วนะครับผม ดีกว่า standard อยู่แล้วนะ ไปครับผมครั้งที่สองนะ โกมองมาแล้ว โกมองมาแล้วนะ ครั้งที่สองจะได้ใคร ครั้งที่สองจะได้ใคร ใคร ขอเป็นห้าดาวไว้ก่อน สวยฮะ ห้าดาว ห้าดาว เบอร์เจ็ด อื้อหือ ซาเน่ปะเนี่ย เอ้ย ดาบรี่ดิ อุ้ย <laughs> แต่ก่อนดาบรี่มันผมสั้นนะ ผมสั้นแบบ แล้วก็ถักแบบเดดล็อกอะไรเงี้ย แต่วันนี้แม่งหัวฟูนึกว่าซาเน่นะครับ แต่ซาเน่ก็ผม ก็ผมแบบรวบเลยนะ ตัดสั้นแล้วนะ เนี่ย แหม นาบรี่ผมโอ้ยดีที่เจียมว่ะ นะ สองครั้งสองตัวที่โอเคเลยนะ สุดท้ายโกเรสกาไป โกเรสกาไป แต่ชุดนี้เก้าสี่แม่งเกือบหมด มีเก้าสิบอยู่คนเดียว นะ มีเก้าสิบอยู่คนเดียว โอเคมา ครั้งสุดท้ายสำหรับแพ็คฟรีของบาเยิร์นมิวนิกนะ แพ็คฟรีของบาเยิร์นมิวนิก ใคร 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 เบอร์สองว่ะ นะ เบอร์สอง อุปาเมกาโน่ปะเนี่ย นะครับผม โอเค นะ ถือว่าดีนี้ไม่แย่นะครับผมสำหรับแพ็คฟรีของบาเยิร์นมิวนิกนะ โอเค ข้ามไป มา แพ็ค feature เขียว feature Player of the Week ชุดนี้สองครั้ง เมสซี่หน้าดึงสุด เมสซี่มูเซล่าไปนะครับผม เมสซี่แล้วก็มูเซล่านะฮะ สองคนนี้เจ๋มๆเลยฮะ มาฮะ แต่เมสซี่นี่ก็มาบ่อยนะ นะ ฟอร์มก็โอเคเลยนะ นะ แต่เวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่าจะ โอ้โห จบแล้ว เจอลีกปุ๊บท้อเลย <laughs> ท้อเลยนะครับผม แม่แล้วช่วงนี้นี่หลากหลายลีกเหลือเกินนะฮะ หลากหลายลีกเหลือเกินแล้วทำไมไม่มีลีกไทยบ้างวะ นะ Worldwide นะ ใช่ไหม Player of the Week ของ Worldwide ก็คือนักเตะที่เล่นดีประจำสัปดาห์จากทั่วโลกนะ นะแต่คนไม่แม่งคัดมาแต่ยุโรปว่ะ ยุโรปจริงๆนะครับผม ส่วนใหญ่นะครับว่า เอเชียบ้างสักคนหนึ่งแบบอาทิตย์ละคนนะเอเชียสักคนหนึ่งอ่ะนะแต่ส่วนใหญ่มันก็ยุโรปแหละจริงๆนะไปฮะ มา ครั้งที่สองนะของฟรีแล้วเนี่ย ของฟรีมีเมสซี่หรือเปล่า ของฟรีมีเมสซี่หรือเปล่า ดูลีกก่อน ดูลีกก่อน สวย สวยห้าดาว เรียบร้อยเมสซี่มานะครับผม เมสซี่แตกแล้วนะโอ้โห ถูกโฉลกจริงๆกับเปเชเนี่ย เอ็มบัปเป้ก็ได้บ่อยเมสซี่ก็ได้บ่อยนะครับผม แต่พอเจอมาดริดเนี่ยโอ้โห แทบไม่โดนเลย นั่นเลยอันนี้อดีตหลักด้วยนะครับผมเมสซี่เต็มอะโอเคเรียบร้อยถือว่าคุ้มอดีตนี่คุ้มมาก นะครับผมหมดแล้วนะของฟรีสำหรับอดีนี้ไปต่ออดีสองกันนะครับผมไปฮะโอเค ไอ ดี ที่สองไปครับผม นะหกครั้งเหมือนกัน ส่วนแพ็คของบาเยิร์นเนี่ยขอข้ามยาวๆเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันคุ้มแล้ว มันคุ้มแล้วนะครับผม มันคุ้มแล้ว นะสำหรับแพ็คบาเยิร์นเบอร์สิบสามเหรอ กองหน้าเปล่า นั่นไงนะกองหน้าคนนี้ก็น่าลองนะหาช่องดีจัด นะหาช่องดีมาก มา ครั้งที่สอง เบอร์เจ็ดว่ะนาบรีเหมือนเดิมฮะ นาบรีโกรสกาไม่มาเว้ย โกรสกาไม่มาเลยเว้ย นะ โกเรสกา เบอร์แปดว่ะโกเรสกาดีครับผมเหลืออะไรแล้วครับ แสดงว่าเปิด เปิดสองไอดีเนี่ยมาครบเลยทุกคนเลยจริงๆถือว่า ถือว่าเจ็บมากเป็นการเปิดสองดีที่แบบมาครบ ทุกคนไม่ขาดเลยอะแต่จะมีซ้ำพวกที่อ่านาบรีซ้ำคนเดียวปะ หายไปแล้ว โอเคมาไพ่บาซ่านะกดข้ามเลยตามสูตรนะครับผม เฮ้ยสีแดง โอ้โห เชี่ย โอ้โห เชี่ย เชี่ย โอ้ เฮ้ย ทำใจแป๊บจะเป็นลมโอ้โหทีเดียว สูตรกดข้าม อื อและไม่เป็นตัวที่ดีที่สุดด้วยนะครับผม โอ้โห Ronaldinho ฮะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงในชุดนี้ โคตรคุ้ม โอ้โห เสียงก็เปลี่ยนเลยอะ โอ้โห ฟอยครับผม คุ้มมาก เมสซี่ก็แตกนะครับผม Ronaldinho ก็มา เอาดิ เอาดิ อาทิตย์ก่อนเนี่ย ได้แจ็ควิลเชียร์เป็น big team เหมือนกัน โอ้คนเป็นแม่งของจริงว่ะ เอาดิข้ามเลยครับผม ไม่สนแล้วเบอร์สิบสองจามูเซล่าว่ะ โอ้โห อะไรมันจะดีปานนี้ โอ้โหอาทิตย์นี้คือดวงดวงจัดๆเลยอะเป็นอาทิตย์ที่แบบ โคตรดวงจริงๆว่ะ นะโคตรดวงจริงว่ะ โอ้โห เบอร์แปด อื้อหือคริสมันใส่เบอร์แปดแล้วเหรอ โอ้โห Ronaldinho ฮะ ไม่คิดไม่ฝัน โอ้โห เชี่ย โอ้โหแล้วเป็นไอดีไอดีเดียวที่ได้แจ็ควิลเชียร์ด้วยนะ เนี่ย เนี่ย เป็นไอดีเดียวกันด้วยนะ โอ้โห ขายขายขายไอดีนี้หลอกหลอกหยอกเล่น ก็แต่ก็ถ้าขายแล้วก็ได้ราคาดีนะ อาจจะตัวเทียบอาจจะไม่ได้เยอะหรอก แต่ก็ ก็ฟีเจอร์เพียบอยู่นะ นะฮะ ก็ฟีเจอร์เพียบอยู่นะ ถ้าจะทีม auto ก็ตาม stat ก็ ก็ได้อยู่นะ มีโดนะ หยอกหยอกไม่ขายไม่ขายนะครับโอ้โห โหเรนโจว่ะ โอ้ยไม่มี เชี่ยของจริงนะครับผม ของจริงของจริง นะฮะ เชี่ย โอ้โห ตำแหน่งเดี๋ยว แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับผม แต่มันยืนได้ยืนได้หมด กลางรุกก็ได้นะฮะ กลางรุกหน้าต่ำนะฮะ แล้วก็ แอล ดับเบิลยู เอฟ เป็น Playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมนะครับผม skill อะ skill สามารถเพิ่มได้ด้วย นะ จัดเต็มนะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็ม โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับ เปิดแพ็ค Ronaldinho ก็แล้วกัน เชี่ยมาจริงนะครับผม โหใจเต้นตุบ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  โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับของฟรี โคตรคุ้ม คุ้มสุดในสามโลก นะบอกเลยว่าคุ้มสุดในโลกแล้ว เอาจริงรอบนี้คุ้มสุดในโลกแล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้เป็นลา บ๊ายบาย let's go.